สำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดลาบปลานิล ก่อนอื่นเลยเลาะหนังก่อนเลย ลอกหนังออก ปาดรอบๆ เนี่ยขอบๆมันเนาะ หลังจากนั้นก็ ดึงถลอกหนังมันออก ใส่ตะเกียบม้วนๆๆเพื่อให้มันบ่ลื่นนะ ดึงออก เนี่ยไปซื้อปลาตลาดมา บอกว่า ถอดเกล็ดซื่อๆแล้วพ่อค้าว่ะมาฮอดห้องก็คือจั่งเห็น <laughs> เบิ่งเอา บั้งให้เรียบร้อย บั้งให้อย่างดี ก็บ่เป็นหยัง สบาย ลอกหนังแล้วก็เนี่ยครับ เลาะเอาแต่เนื้อมัน เอาแต่ซี้นมัน ส่วนหัวมันไว้ต้ม เฮาได้เนื้อมาจั่งซี้แล้วเนาะ เฮาก็หลังจากเฮาไปทำความสะอาดอิหยังล้างเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิมาซอย เป็นตอนบางๆ จึ๊ก นี่ ตอนประมาณส่ำนี้เนาะ บางๆ เฮาก็ซอยไปเรื่อย ซอยแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิไปต้มหัวมัน ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้ หัวสิงไค ไว้ หัวสิงไคกับตะไคร้อันเดียวกันตั่ว ใส่หัว ใส่ก้างมันลงไปเบิด ตามด้วยใบมะกรูด ปิดฝา แล้วเราก็มาเฮ็ด ซอยหอม เพื่อที่เราสิได้ใส่ก้อยเราเนาะ เป็นเครื่องเทศ มี ดังนี้ ผักชีต้นหอม สะระแหน่ หอมแปร หรือว่าผักชีใบเลื่อยนั่นเองนะครับ นี่แหละครับ ซอย เกลือจักหน่อยครับ บักนาว 1หน่วยก็ได้2หน่วยก็ได้แล้วแต่มักเนาะ แต่2หน่วยก็ดีครับ อันนี้ผมใส่แต่หน่วยเดียวเพราะว่าบักนาวที่ผมซื้อมา มันค่อนข้างจะ น้ำหลายอยู่เนี่ยครับแตกจั่ว บีบไปเลยใส่ไปเลย นี่ ใส่เบิดเลย ใส่แล้วเราก็สิมาคั้น ใส่ไป ใส่ไปให้เบิดเลยเนาะ บ่ให้เหลือ นี่ ใส่ถุงมือก่อนแป๊บ เนี่ยครับคั้นเพื่อให้บักนาวมันเข้าในเนื้อปลาแล้วก็เกลือมัน ซึมเข้าไปแล้วก็เฮ็ดให้มันบ่คาวนะครับ บีบออกบีบน้ำมันออกครับน้ำที่เรา บีบที่เราคั้น น้ำของเนื้อปลามันก็สิออกมานำ บีบออกเบิด บีบแล้วก็เราสิไปใส่ต้มนี่แหละครับเนี่ยแบ่งไว้เลย น้ำมันบีบออกไป เนี่ยครับขาวโบ๊ะ คั้นแล้ว สุกแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนน้ำที่เราคั้นออกนี่ใส่ต้ม ปั๊บ ใส่มะขามเปียกอีกจัก หน่อยหนึ่ง อ้าวบัดทีนี้เราก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังแล้วเรียบร้อยเนาะ เครื่องเทศเราอันนี้ ถึงขั้นตอนลาบแล้วก้อยแล้วผักชีต้นหอมสะระแหน่แล้วก็ ผักชีใบเลื่อย ผักหอมแปรนะฮะ ผักเสริมฝรั่ง ผักบัวผักหอมเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงเราก็สิมี เกลือ เมื่อกี้นี่เกลือเราใส่ไปแล้วบัดนี้เราก็ใส่หน่อยหนึ่งบ่ใส่หลายเพราะเดี๋ยวมันสิเค็มชูรส หรือว่าผงนัวนั่นเอง พริกป่น ใส่หลายๆโลด อร่อยปากลำบากตูด นี่ <laughs> ใส่ไปหลายๆมันยังแซ่บ ถัดมา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ใส่หลายๆจักหน่อยคั่วเองครับหอมแน่นอน คน น้ำปลาอีกจักหน่อยหนึ่ง บ่อยากใส่น้ำปลาก็ใส่น้ำปลาร้าก็ได้ครับหน่อยหนึ่ง มันจึงแซ่บ ส่ำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้ เนี่ย อ้าวอันนี้ก้อยดิบ อีกเครื่องหนึ่ง เราก็สิไป คั่ว เป็นสุกเนาะ ผู้ใดมักกินสุกก็คั่วเอาเนาะผู้ใดบ่มักกินสุกมักกินสดก็กินได้เลย คั่วแล้วเรียบร้อยก็สิประมาณนี้ครับ เป็นจั่งใดล่ะน้ำลายไหลบ่ พร้อมเสิร์ฟ อันนี้ก้อยสด นี่ อันนี้ก้อยสุก นี่ อันนี้ต้มหัวมันต้มหัวปลาบ่แม่นต้มหัวมัน ผักกับ แตง ต้นหอมสลัด และที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ สำคัญเลยตัวนี้ <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับขอตัวไปกินก่อน